แฟนจ้าแฟน แฟนอายจะไปไหน ล่ะลืมไรยา หอมเกรียมกระเทียมแห้งแล้ง อาชีพเคยทำเจ้าเปลี่ยนหรือไรลำใหญ่หน้าแลนสาวเนื้อแน่น แฟนอายลืมชายเว้าวอน เสียงพินกองแส่ซองเสียงซึงเสียวซานวันสงกรานต์ชาวบ้านออกมารำฟ้อน ลำเจียกก็มีลิ้นจีก็มาแม่ขนตางอน สาวเนื้ออ่อน โอ้ยลืมเนื้อ
เนื้อเอ่ย
เพลงนี้น้ำตาชายเหนือนะ
ครับ
คุณคำพีแสงทองนะวอร้องได้ไหม
คำพีแสงทอง
มันจะมีท่อนร้องได้ไหมท่อนแยกก็ร้องนะ
ก็ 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 มีอยู่มีอยู่บางบางท่อน
อ่าลองท่อนไหนท่อนไหนที่พอร้องได้
อืม ร้องได้ท่อนแรกกันแหละ
เหรอ
อืมท่อนเดียวกัน
ท่อนเดียวกันเนี่ยนะโอ้
แต่นี่ก็จะ
ฮะ
เดี๋ยวก็สงกรานต์แล้ว
ครับ
เออยังมีหลายเพลงนะของคัมภีร์แสงทองเนี่ยโอ้ยเมื่อก่อนเขาดัง
คำพีแสงทองเนี่ย แล้วก็ช่วงนั้นเขาเรียกจะเป็นเอ่อเฉินหลงเมืองไทยมาหน้าตาก็จะทางจีนนะ
ใช่ เพราะหน้าตาออกทางจีนออกเหมือนจะจะเหมือนเฉินหลงอยู่สมัยไอ้หนุ่มหมัดเมาอ่ะอ่าสมัยนั้น
อ่า ใช่ใช่ใช่ อ่านั่นแหละเป็นนักร้องที่โด่งดังมากในช่วงนั้นอาจจะมีเพลงน้ำตาชายเหนือแล้วก็มองดูเดือนเหมือนเตือนให้ใจคิดถึงนี่อ่าเพลงนี้อีกเพลงนึงนะที่เพลงที่คนมาร้องกันเยอะ
มันเตือนใจคิดถึงใช่ แต่เพลงนี้คนติดเยอะนะ
อ่า อ่ามองดูเดือนใช่ไหม
มองดูเดือนเดือน
อ่ามองดูเดือน <laughs> เหมือนเตือนให้ใจคิดถึง
อืม
ที่รักจ๋าดุมนาลำเพย
เฮ้ยลำพึง
คิดถึงน้องเดือยบ้านนา
เฮ้ยน้องเดือน
แต่เพลงนี้รู้สึกว่าจะซึ้งมากอาจยังน้ำตาชายเหนือได้ฟังแล้วจะร้องไห้นะ
ใช่ครับ
อ่าที่ว่า
เออ
บ้านอายเจ้าขายตัวในเพลงเนี่ย
ใช
มั่นก็เหมือนเพลงที่มาของเพลงอีกเพลงของคุณอะไรเทียรี่เมฆวัฒนาที่
เทียรี่อืม
ที่ทางเหนือนะสาวทางเหนือ
เพื่อชีวิตเพื่อชีวิต
ครับผมนะนี่ก็ลูกทุ่งซึ่งก่อดั้งเดิมแต่ก่อนนี่เคยมีวงของตัวเองคัมภีร์แสงทองมาหลังจากนั้นมาก็ไม่ทราบไปไหนแต่นี่คงจะไปทำธุรกิจแล้วเพราะไม่ค่อยเจออยู่ในวงการนี้ผมไม่ค่อยเจอ
ดัง
อ่ารู้สึกจะ
รู้สึกจะสองปีที่แล้วนี่ก็มีมีข่าวอยู่เหมือนกันนะว่าว่าแกจะออกมาแต่ว่าก็เห็นเงียบไปอีกแล้วครับ
อ่า แล้ว แล้ว เออว่าจะทำชุดใหม่อะไรพวกนี้หรือเปล่า
เออ เห็นใช่คงอย่างนั้นนะมั้ง
อ่าแต่ก็ยังอยู่ในวงการอยู่นี่นะ
แต่เสียงแกยังเป็นเอกลักษณ์นะ
อ่ายังเป็นเอกลักษณ์อยู่นะยังไงก็อ่าใครอยากฟังเสียงคุณคัมภีร์แสงทองก็ลองติดต่อกันไปดูนะไปในงานนะ
อ่า ใช่แต่ชอบมากเพลงเมื่อกี้ที่น้าโอเลี้ยงร้องอะชอบชอบ
ครับ นะ ผมชอบผมร้องแล้วมันบางทีเนาะซึ้งต้องได้ฟังต้นฉบับแล้วมันซึ้งมากเล่ยนะ
ใช ไอตอนขึ้นต้นน่ะแฟนจ้าแฟน
อ่ะน่าขึ้นต้น อ่า แฟนอายเจ้าไปไหนล่ะนะ
อืม
<laughs> ลืมไล่ยาหอมเกรียมกระเทียมแต่ก่อนทางเหนือก็ทำไล่ยา
ไล่ยาเออใช
อ่าแล้วก็ไล่กระเทียม
่
อ่า
อืม
แล้วก็เจ้าเปลี่ยนหรือไล่ลำไยหน้าแรงใช่ไหมฮะ
เอ๊ะไม่รู้ว่ามี music เปล่า
มิเอ่อ music ตอนนั้นยังไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมสมัยนั้นยังไม่มี
ยังครับสมัยนั้นยังไม่มี music เขามีแต่รีวิวประกอบเพลงหน้าเวทีเท่านั้นแหละ
อ่า
อาจจะเล่นสดหน้าเวทีเลยอาจจะเป็นมิวสิกวิดีโอเนี่ยไม่มีเลย
ไม่มีเลยนะ
น่าเสียดายนะ
เสียดายมากครับเสียดาย
อ่าแต่ว่าตอนนี้ก็ทางค่ายเพลงก็จะมาทำใหม่แต่ว่าเป็น music ซึ่งไม่ได้เหมือนเดิมไม่ได้เหมือนดั้งเดิมนะ
ครับ
อ่าก็จะมาทำแบบใหม่แบบใหม่ๆไปเล่นแล้วก็เอาเพลงมาสอดใส่เข้าไปแล้วพวกนี้คือมันไม่ไม่ไม่เหมือนแบบ
อืม
music สมัยที่สร้างแบบเรื่องขึ้นมาเองเงี้ย
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าตอนนี้ลิขสิทธิ์เพลงจะอยู่ที่ใครนะ
นะ ครับผมใช่ฮะ
จริงๆแล้วก็น่าจะ
อ่ะ นะเพลงเก่าๆนี่บางทีลิขสิทธิ์นี่หายไปเลย
มันมันหายไปไม่รู้ของใครเออ
ไม่รู้ว่า อย่างสุริยาฟ้าปทุมเนี่ยเพลงที่ทหารเกณฑ์พันหนึ่งหนุ่มนบขไม่รู้ไปไหนลิขสิทธิ์อยู่ที่ใคร
เอออยู่ที่ใครไม่รู้
นะ เออ
หายไปเลยเงียบ
อ่าหนุ่มทหารเกณฑ์จับใบแดงขึ้นมาโอ้ขวัญตาเนี่ยผมอยากฟังเพลงในนี้ทีนี้เราไปหามาที่เราจะมาเปิดนี่บางทีต้องเลือกลิขสิทธิ์ด้วยสมัยนี้
ต้องเลือกครับสมัยนี้ไม่ได้เลยอืม
เออมันก็อย่างว่าเลยนะ
อยู่ๆเกิดมีคนมาถึงบอกว่า
อ่าเอาไป
มีลิขสิทธิ์อยู่เนี่ยโดนฟ้องตายเลย
อ่า จบเลยเนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตได้ง่ายบางที
อืม ไม่ได้นะ
แต่ก่อนนี่ทำไมรายการมีเพลงมาสลับสับเปลี่ยนมาเปิดฟังแล้วก็
ครับ
เวลาเรามีเพลงคลอเดี๋ยวนี้เปิดไม่ได้นะ
ไม่ได้ฮะไม่ได้
เปิดไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
เรื่องบางทีต้องทำไมบางคนถึงบอกเอาซาวเพลงต่างประเทศมาทำไมเพราะเขาไม่มีลิขสิทธิ์
ใช่ก็
ใช่ป่ะครับนว
ใช่ก็มีเหมือนกันบางคนดูสภาชาวบ้านเนี่ย
เนี่ย อ่าอ่าอ่า
นะฮะเขาก็บอกว่าเอ๊ะทำไม เอ่อเวลาไปเที่ยวอย่างวันก่อนของที่ไปดูเอ่อ
เออ อ่าอ่า โครงการพระราชดำริ
โคนมไทยเดนมาร์ก
โคนมไทยเดนมาร์ก
พอไปเสร็จเอ๊ะเป็นมันเป็นรายการแบบว่าเป็นคันทรี
อ่าอาคันที่
เดินเข้าไปเป็นคันทรีเอ๊ะทำไมเพลงประกอบทำไมมันล้าวลาวอะไรเขาว่านะ
อ่า อ่าอ่าครับผม
เราก็บอกว่าเออมันมันทำไม่ได้
เออ เออใช่ฮะ
ถ้าไปเอาเพลงคันทรีเขามาออกนี่ก็โดนฟ้องตายเลยเออ
น่าก็จบเลยโดนฟ้องอย่างนั้นต้องเข้าใจด้วยนะ
นะครับก็ต้องขอแก้ข่าวนิดนึงนะเพราะลิขสิทธิ์เดี๋ยวนี้มันแพงนะ
อ่า ครับผมครับผม อ่าทำไมว้าอะไร
อ้าวระวังเฮ้ย ลูกเห็บหล่น
โอ้โหลูกเห็บหล่นนี่มันมันหล่นที่ลำปาง
เออ เอาเหรอ
ที่พะเยานู่น
ครับ
ที่น่านหลายๆจังหวัดนะ
ก็เนี่ยมีข่าวมาเนี่ยไปดูเลยครับที่พะเยานะเขาบอกว่า
อ่า พะเยาลำปาง อ่าเขาบอกว่า จะช่วยเหลือแล้วแต่ช่วยเหลือบ้านมันโดนถล่มเยอะ
ใช่ ก็เนี่ยกาชาดจังหวัดแล้วก็หน่วยบรรเทาสาธารณภัยนะครับจังหวัดพะเยาและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ
ครับผม อ่า ครับผม
นำกระเบื้องจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ห้าพัน แผ่นพร้อมกับสังกะสีแล้วก็ผ้าห่มอีกสี่ร้อยผืน
อืม อ๋อสังกะสีไปมุงหลังคาเพราะหลังคามันพัง
ใช่แล้วก็ผ้าห่มเอาไปมอบให้ชาวบ้านในพื้นที่ตำบลภูซางแล้วก็ตำบลเชียงแรงอำเภอภูซางจังหวัดพะเยาครับเนี่ย
ฮะ อ่า จังหวัดพะเยาเลยเจ้านะ
ยาวไปกันโอ้โหเนี่ยเต็มเลยนะครับ
กวานพะเยาโอ้ โหกวานพะเยาพะเยานะโอ้พะเยา
ใช่ เนี่ยประสบพายุลูกเห็บพัดถล่มเมื่อวันที่สามกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยบ้านเรือนเสียหายไปทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด หลังคาเรือน
อ่า
ในพื้นที่ ยี่สิบหก หมู่บ้าน สอง ตำบล
อ่า
ความเสียหายส่วนใหญ่เกิดกับหลังคาบ้านที่ถูกลูกเห็บตกใส่ครับ
ครับ
ทางจังหวัดก็เลยต้องรีบรุดให้ความช่วยเหลือโดยการนำกระเบื้องเนี่ยไปแจกจ่ายชาวบ้านในการซ่อมแซม
อืม
และขณะที่พืชผลทางการเกษตรตอนนี้อยู่ในขั้นตอนสำรวจความเสียหายอยู่นะครับ
อืม
ซึ่งคาดว่าเสียหายจำนวนมากโดยเฉพาะยางพารา
ครับ
หอมกระเทียมเนี่ยที่เก
อ่า
ษตรกรปลูกไว้เนี่ยนะ
ชอบปลูกทางเหนือชอบปลูกนะพวกหอมพวกกระเทียมเนี่ยนะฮะ
แล้วตอนนี้เนี่ยกลายว่าเรื่องยางพารานี่จะไปปลูกเต็มเลยไม่ใช่ทางใต้อย่างเดียวนะไปปลูกทางเหนือด้วย
เออ ทางอีสานก็มีทางเหนือก็มี
ครับ
พวกยางพารานะ
แต่ก็ต้องบอกพี่น้องชาวเกษตรกรนะครับว่าการกรีดยางพาราเนี่ยเขามีเทคนิคของเขา
ครับ เอายังไงฮะ
ต้องไปเรียนรู้ด้วยนะครับ
อืมไม่ใช่ว่ากรีดตุ่มสี่ตุ่มห้า
ใช่
นะ
ทำยังไงเราถึงจะได้น้ำยางเยอะอะไรเงี้ยต้องไปเรียนรู้ด้วยนะ
เออ เออมันมีวิธีของมันนะ
เออ ครับรู้สึกเขาจะมีการอบรมกันด้วยเพราะฉะนั้นอย่าอย่านึกว่าปลูกยางเสร็จแล้วกรีดตามนี้คงได้เลย
ครับ เอ อ ไปทำตามที่เขาเคยทำมาเอาแบบรู้คร่าวๆไม่ใช่ต้องเรียนรู้ให้ลึกๆหน่อย
ไม่ใช่ ต้องเรียนรู้ให้ลึก
อย่างน้อยสุดให้ยางแต่ละหยดให้มันมีค่าขึ้นมา
ใช่ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ อ่าอันนี้สำหรับลูกเห็บก็ได้รับการช่วยเหลือแล้วนะ
แล้ว ครับก็เนี่ยก็มาแบบว่ามีทั้งหมดเนี่ยสิบสี่หมู่บ้าน
เยียวยาเบื้องต้น
หนึ่งพัน
ฮะ
กว่าหลังคาเรือนเลยนะ
ครับผม
คือประสบปัญหาเนี่ยกระเบื้องมุงหลังคานี่คือไปทั้งแถบเลย
อ่ามันก็พังมันหมดลูกเห็บมันลูกใหญ่
เออ มันลงมาใหญ่มาก
ก้อนเบลเลอร์เบล่าเลยยังก็ย้ำแข็งยูนิตมาเป็นก้อน
ใช่ แล้วตอน ตอนนี้เนี่ยพอกระเบื้องไปถึงแล้วเนี่ยนะ
อ่า
มันขาดอีกอย่างนะเลียบจะไปหรือเปล่า
อะไรฮะ ใครอะไรครับ
คนมุง
โอ้โห <laughs> มีแต่ไทยมุงครับ
ต้องหาคนมุงหลังคาอีกนะ
คนมุงหายากแต่
คนมุงขาดแคลนมากตอนนี้
ต้องจ้างช่างไปต่างหากแล้ว
โอ้โหจ้างก็ไม่มีเงินจ้างอ่ะนี่
อ่า โอ้นี่เห็นไหมมาช่วยกันนี่เออนี่นี่นี่
นั่นไง
แต่ไทยมุงก็มีแน่ละคนมุงเนี่ยจะดูถึงต้องเป็นช่างที่เหนื่อยไหมโอ้น่าเห็นใจนะ
ร่วมไม้ร่วมมือกัน เออ มันแปลกนะเวลา
แสดงมันล่วงเยอะมากเลยหนักมากเลยนะลูกเห็บไปก้งก้งก้ง
หนักครับหนัก แล้วเวลามันเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยนะคนมุงเนี่ยมันเยอะมากเลยนะ
นะ อ่า อ่า
แต่พอเวลาซ่อมแซมเนี่ยคนมุงมันน้อยเหลือเกิน
เออใช่นี่โอ้โหขนาดกระเบื้องแตกคุณลองคิดดูแล้วกันลูกเห็บมันจะรุนแรงขนาดไหนนะ
เออ น่ากลัวมากน่ากลัวมากครับ
โอ้โหนี่อาจได้รับการเยียวยาช่วยเหลือในเบื้องต้นแล้วนะ
ใช
ทั้ง่เจ้าหน้าที่แล้วก็หน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง
เสียดายนะลูกเห็บมันเก็บไม่ได้นะ
ฮะ เออ
ถ้าเก็บได้เนี่ยก็เออเอามาดูต่างหน้าได้
เออแล้วมันอยู่มันก็ละลายต่อไปบ้านเราอาจจะมีหิมะก็ได้นะ
เอออย่ามีเลยดีละอืมอย่ามีเลย
ไม่แน่ ไม่แน่นะ เอาดีทางเหนือจะได้เปลี่ยนบรรยากาศไปเที่ยวเหนือใครอยากไป
โอ
สัมผัส้บรรยากาศหนาวๆแบบมีหิมะต้องขึ้นทางเหนืออะไรก็ว่าไป
โอ้ไม่ไหวมั้ง
นะ
แค่นี้ก็หนาวอยู่แล้ว
ลูกเห็บเปลี่ยนเป็นหิมะได้ไหมผมนี่ไปอยู่ที่เมืองหนาวไม่ได้ไปหิมะไม่ได้เพราะว่าผมหนาวตายแน่ๆเลย
เออ ทำไมฮะ เพราะ
แค่อุณหภูมิในบ้านเราประมาณแค่สิบห้าสิบหกนี่ผมก็สั่นแล้วอ่ะ
อืม
สั่นสิบหกหรือสิบเคยไปทางเหนือประมาณสิบสองนี่ผม อยู่อย่างนี้เลยอ่ะไม่ได้เลย
แสดงว่าร่างกายไม่แข็งแรง
อ่า นะแข็งแรงแต่ว่ามันมันอาจจะแบบ คือ
ต้านต้านหนาวไม่ได้แต่ถ้าร้อนนี่โอเค
ครับหนาวมากไม่ได้ ร้อนก็โอเคฮะ
อ๋อ
แต่เพราะว่าเวลาอ่าถ้าสมมุติว่าหนาวหนาวมากๆแต่ต้องมีผ้าห่มเยอะๆนะแต่นั้นอยู่ได้ฮะต้องหนาๆหน่อย
ครับ อืม แล้วถ้าไม่มีผ้าห่มแต่มีสาวล่ะ
สาวๆก็โอ้โหสบายมากเลยอุ่นทั้งคืน
โอโอเคเออแล้วนี่เขาบอกว่าคนจีนเนี่ยนะตอนนี้เนี่ยนะ
นะ ครับ
เขาข่าวต่อไปที่บอกว่าจะปลูกให้ปลูกบัวหลวงใช่ไหม
อ่าบัวหลวงบัวหลวงตรงเมืองพระลาน
เออ อันนี้จริงๆแล้วบัวหลวงเนี่ยมันเป็นได้ทั้งอาหารเป็นทั้งดอกไม้นะเป็นทั้งสิ่งสวยงามแล้วก็เอาไปทำยาได้ด้วยนะ
อ่า ฮะ ครับ อ่า ทำยาแล้วบัวหลวงนี่สวยครับโอ้แม่พุ่มพวงบัวหลวงแห่งบึงพระลานชัยแหละอยากเด็ดไปปักแจกันประดับห้องใจเลขของสอนชัยไม่วิเชียรแต่นี่อยู่ที่สกลนครครับ
เออ อ่า ครับ อ่า
สกลนครอ่าก็มีอะไรอ่าสกลนครมันจะมีเพลงเกี่ยวสกลนครอ่าอะไรวะโอ้ ละเนอแม่สาวผู้ไทยใช่มีแต่ที่เรนูได้ฮักและที่ได้หูคือสาวผู้ไทยสกลนค
อ๋อ สกลนค
ร
ร
ครั้งไปเที่ยวงานพระธาตุเชิงชุมได้พบบังออนเหมือนเคยทำบุญปางก่อนอยู่สุดขอบฟ้าก็มาพบกันนี่เพลงนี้ซึ้งมากเลย
ไง ครับ ซึ้งครับ
ครับไปที่สกลนครครับพี่น้องครับ
อ่า ครับ
เกษตรกรชาวสวนหันมาปลูกบัวหลวงพลวาทั้งสั้นเนาะครับเนาะ
ครับ
ส่งไปขายต่างประเทศประเทศจีนเพื่อไหลสีโลงีเงาลาวโลโลนะ
โอ้ โอ้
มีรายได้เฉลี่ยเดือนละหนึ่งหมื่นถึงสามหมื่นบาท
โอ้ดีจังเลยครับ
นะ นายสมเด็จเพ่งอินครับอายุหกสิบหกปี
ครับ
ข้าราชการเพิ่นเป็นครูบำนาญมาสันว่าโอ้รับหลักบำนาญมาหกปีแล้วเนาะ
อ่านี่คนเนี้ย เนี่ยผู้เนี่ย
เพิ่นก็หันมาประกอบอาชีพเกษตรกรรมและมีรายได้จากการปลูกพืชบัวหลวง
อืม
ส่งไปยังไหลซีโร่ประเทศจีนครับพี่น้องครับ
ครับ
ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าก่อนหน้านี้ทดลองปลูกพืชมาหลายอย่างแล้ว
อ่า
ลองผิดลองถูกมาหลายอย่างในบริเวณดินที่มีจำกัดเนี่ย
เออ ครับ
ล่าสุดสี่เดือนที่ผ่านมา
เป็นไง
มีบริษัทชาวจีนมาส่งเสริมให้ปลูกบัวหลวง
โอ
เลยล่ะเลยต้องสิงใสล่ะ
้ อ่า
สังสวบัวหลวงอ่ะ
โอ้ให้เงินลือนะหรือไปซื้อเมล็ดพันธุ์มานะแล้วก็ไปปลูกรากบัวอ่องนะเออโอ้ให้เงินลือห้าหมื่นบาทอ่ะ
อ่า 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 มาลงทุนฮะ
อ่า
เสกแล้วครับก็นำไปหาซื้อท่อนซีเมนต์
เออ
ใส่ในการปลูกบัว
เออ
ซึ่งยังรับซื้อผลผลิตในราคากิโลกรัมละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาท
เออ
ต่อจากนั้นตนได้เริ่มปลูกบัวและดูแลรักษาตามวิทยากรที่มาจากประเทศจีนเพื่อให้คำแนะนำ
ครับ
กระทั่งครบเดือนครับเข้าสู่เดือนที่สอง
อืม
ประมาณกลางเดือนเริ่มเก็บรากอ่อนครั้งแรกนี่นี่นี่เห็นไหมเนี่ย
นี่ไงเออนี่นี่เอารากอ่อนอืม
อ่ารากอ่อนครั้งแรกก็ โดยมีเจ้าหน้าที่ของบริษัทมานำสาธิตการเก็บ
เออ
หลังจากเก็บเกี่ยวรากอ่อนครั้งแรกได้เงินมา เจ็ดพัน บาท
โอ
เดือน้ต่อมาได้ หมื่นสามพัน ครับหมื่นสามพัน
โว
บาทเนาะครับ
โอ
และก็เดือนผ่านมาได้เงินก็
้
สองหมื่นสองพัน บาท
เยอะขึ้น
ครับหลังจากสังเกตว่ารายได้นั้นเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เก็บ
ครับ
ส่วนสาเหตุที่บริษัทชาวจีนมาส่งเสริมปลูกบัวหลวงในประเทศไทยเนี่ย
เพราะ
เป็นเพราะว่าสภาพอากาศที่ประเทศจีนมันหนาวเย็นมาก
อ๋อ
อุณหภูมิติดลบ
ครับ
อ่าเป็นปัญหาต่อการเจริญเติบโตของบัว
ก็ปลูกมาได้
ครับปลูกผลผลิตมันบ่ได้
อืม
บัดนี้นายสมเด็จเพ่งอินเพิ่งเคยได้บอกว่าการปลูกบัวหลวงในท่อซีเมนต์น่ะ
ครับ
อ่าบ่จำเป็นที่ต้องลดน้ำพรวนดิน
เออไม่จำเป็น
เหมือนกับปลูกพืชอย่างอื่นเพียงแต่ว่าดูแลสภาพน้ำและดินปลูกเสื่อมคุณภาพหรือไม่ก็แถมกับขายในราคาสูง
ใช่ แค่นั้นแหละ เออ
จึงเป็นโอกาสทองของเกษตรกรผู้ที่สนใจต้องการปลูกนี่
ครับ
ปลูกบัวได้ท่อซีเมนต์ประสันว่า
เออ
เออเนี่ยแต่ว่าต้องดูแลน้ำจักน้อยบ่ต้องไป สนใจสภาพอากาศพร้อม
ครับ
โอ้นี่นี่นี่ปลูกในท่อซีเมนต์อย่างนี้เนาะ
ดีมากเลยใช่ครับเอาท่อซีเมนต์มาวาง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 แล้วก็ปลูกในท่อซีเมนต์เพราะว่าพอปลูกโต
โอ้ เออ อืม
ได้ตามที่ต้องการปั๊บก็เก็บรากเขาใช้รากอ่อน
อ่า รากก็ขายได้นะ
ก็เก็บรากอ่อนนี่แหละขาย
อ่า อ่ารากอ่อนขายแล้วก็เป็นเป็นสมุนไพรนะ
เออคือที่ ใช่ที่มารับซื้อนี่คือรากอ่อนนะ
อ่า เป็น
รากอ่อนนี่ไปทำกับข้าวก็ได้
อ่ารากอ่อนนี่เป็นบัวหิมะ
ใช่
อ่าไปรักษาแบบเป็นตำรักษาอ่า
ก็นี่แหละเอาไปเข้ายาเข้าอะไรนี่แหละ
เออไปบดเป็นยานะ
เออก็มาจ้างเราปลูกนี่แหละแล้วส่งกลับไปเมืองจีนส่งกลับไปเมืองจีนเสร็จทำจากเมืองจีนเสร็จ
โอ้นี่ อืม มาขายในไทย
มาขายเราต่อเออเนาะ
<laughs> แต่พี่ผมยอมรับอย่างพี่น้องชาวจีนเนี่ยมีความสามารถสันทัดเรื่องสมุนไพรมากๆนะ
เยอะครับ
ของเรานี่สมุนไพรมีแต่ว่าคนศึกษายังไม่แก่นแท้ประเทศจีนเนี่ยเอาเอานี่มาทำเป็นผลิตภัณฑ์ยาโสมยาอะไรพวกนี้นะผมว่านี่นี่เขาคงจะนึกได้ว่าเออ รากบัวเนี่ยมันเป็นยาวิเศษเลยเขาถึงให้ปลูก
คือของ คือบ้านเราเนี่ยนะเลี้ยงเพราะว่าบางบางอย่างเนี่ยนะสมุนไพรบางอย่างเนี่ยเราคิดว่ามันดี
อ่า ครับ อ่า
เราเราเออเราใช้มาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายผมว่าเราใช้รักษากันมานะ
ครับ อ่า
เราเป็นผู้ที่ ได้รับการรักษา
ครับ
ซึ่งเราสามารถที่จะอ้างอิงได้ว่าเราเจอจริงๆ
อืมใช่
แต่พอเอามาเสร็จปั๊บพอมาให้นักวิจัยวิจัยเอ่อพอไปให้สถาบันโน้นสถาบันนี้วิจัย
อืม อ่าอ่า
เขาบอกว่าไม่มีอะไร
อ่าไม่มีเออเพราะจริงเรารักษาเราลองดูแล้วมันได้ผล
เออ มันได้ผล
อ่าใช่ใช่
แต่เขาบอกว่ามันไม่มีอะไร
อ่า
อ่าไม่มีอะไรก็พักไว้
เออ
อ่าไอ้ที่มีอะไรกว่าจะขออนุญาตได้ไอ้โน่นบ้างไอ้นี่บ้างสารพัดนะครับจนตอนหลังมาเนี่ย
เออ โอ้โห ครับ ฮะ
เพิ่งไม่นานมานี้เองที่ยอมรับสถาบันของของแพทย์แผนไทย
อ่าแพทย์แผนไทยครับ
ใช่ไหมกลายเป็นแพทย์ทางเลือกเออกลาย
อ่า โรงพยาบาลอภัยภูเบศรนี่ไง
อ่าก็ใช่
อ่าสมุนไพรนี่ไงที่ปราจีนบุรีเนี่ย
เออ ใช่
นั่นแหละสมุนไพรนะเนี่ย
ไม่งั้นแล้วไม่มีใครยอมรับเลย
เออไม่มีใครนั่นขึ้นมา
และ สังเกตไหมว่าที่ชลบุรีหรือยังไงเนี่ยที่
ครับ
สวนสมุนไพรของลุงอุดมมั้ง
อ่า
ใช่ไหมจะมีอยู่คนหนึ่ง
ที่ไหน ครับครับครับ
ที่คนเป็นมะเร็งอ่ะ ระยะสุดท้าย
อ่าอ่า
หมอหลวงไม่เอาแล้วถึงจะไปหาลุงอุดม
อ่า เหรอ
ลุงอุดมแกบอกว่ามาเลย
เออ
นะ แกยินดีที่จะรักษา
แกมีสมุนไพรใช่ไหม
ใช่แต่แกบอกว่าคนไข้เนี่ยนะ
อืม
แกรักษาประมาณสามสิบห้าวัน
อืมอืม
ต้องกินยาของแกได้นะสามสิบห้าวันแต่แกบอกบางคนเนี่ยกินไม่ถึงสามสิบห้าวัน
ครับ ทำไม
กลับบ้านเก่าไปก่อน
เอาเหรอไปก่อนเลย
แกยืนยันว่าถ้ากินยาแกเกินสามสิบห้าวันเนี่ย
หาย
โอกาสที่จะหายมี
โอ้นี่ทุกอย่างมันรักษากันได้สมุนไพรแต่ก่อนเนี่ยคนสมัยโบราณโบราณไม่มียาแผนปัจจุบัน
ครับ
ก็ยังหาสมุนไพรมารักษากันตามมีตามเกิดแล้วก็หาย
ใช่
ก็เหมือนสัตว์ที่เกิดมาในสัตว์บางสัตว์บางอย่างอย่างนะเขารู้จักวิธีของตัวเองนะเขาต้องกินใบนี่เพื่อจะแก้นี่
เออ เขารู้จักใช่ อ่ะ
กินไอ้นี่เพื่อแก้นี่แก้เมาอะไรพวกเนี้ย
กินเข้าไปอ้วกอาเจียนออกมา
อ่ามันมันจะมีของมันนะฮะมันจะมีของมันบางทีไอ้
อืม สุนัขนี่ก็มีแมวนี่ก็มี
มัน พวกไอ้ลิงพวกเนี้ยมันจะไปกินใบใบในเวลามันกินอาหารจะกินใบเนี่ยเพื่อจะถ่ายพยาธิไง
ใช
ให้มัน่ถ่ายมันก็ยังรู้จักรักษาตัวเองอ่ะ
เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้มันแต่บางอย่างบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเข้ายาได้แต่ปลูกไม่ได้
ใช่ไหม ฮะ ปลูกไม่ได้
อย่างกระท่อมเนี่ย
เออใช่อันนี้เป็นยานะ
เออ อะปลูกสิโดนจับนะ
แต่ว่า
เออ
บางบ้านเขามีปลูกนะบางบ้านแต่ทำแถว
เขาเอาไว้เข้ายาได้เออ
บ้านใบละต้น
อืม
เออบ้านละต้นได้ไปเข้ายาอันนี้เป็นยาอย่างดีนะคนโบราณโบราณเขาเล่าผมฟัง
แต่ไม่ได้เขาห้ามปลูก
แต่ว่าสมัยนี้เด็กวัยรุ่นใหม่มันเอามาทำมั่วไปหมด
ใช่
มันก็เลยกลายเป็นว่าเป็นสิ่งต้องห้ามไป
อ่า
สมัยก่อนในชาวบ้านในชาวไร่ชาวนาเนี่ยเขามาเป็นสมุนไพรในตรงนี้ที่เขาทำขึ้นมาเนี่ย
ถูก ก็เด็กเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยฮะอย่างบ้านนอกอย่างแถวบ้านผมเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยนะ
อ่า ครับ
ใครที่เป็นแผลเรื้อรังแผลเน่าเป็นหนองเฟะ
อืมอืม อ่า ครับ
นะโดนน้ำร้อนลวกโดนไฟไหม้โดนอะไรเนี่ยนะ
ครับผม
เอาใบกระท่อมสดๆเนี่ยมามาแล้วตำแล้ว
อ่า ตำตำแล้วก็โปะอ่า
กับเหล้าขาวใส่เหล้าขาวแล้วโปะเอาไว้
โปะไว้
เอาผ้าขาวพันเอาไว้เลย
อ่า
นอนคืนหนึ่งเช้ามาเปิดเนี่ยแห้งหมดเลยเป็นเนื้อแดงเลยแล้วไปเอายารักษาเอา
ครับ อืม เออ เนี่ยมันก็มีมีทั้งคุณนะแล้วก็แต่ว่าคนที่เอามาทำรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็กลายเป็นให้โทษไปนะอย่างนั้นแหละยังเอาสมุนไพรมาทำที่ทางที่ผิดมันก็ให้โทษเหมือนกัน
อืม ใช่ ก็เอามาเป็นยาเสพติดไป
เอออย่างนี้ก็ไม่ไม่ดีนะฮะ
อะไรประมาณนั้นนะครับมันก็ไม่ดีอ้าวมาดูข่าวต่อไป
อ่าแต่คนโบราณเขาเอาไว้รักษาโรคกันนะฮะ
ใช่
ครับ
เราจะไปที่ท่ายางครับ
อ่า
อำเภอท่ายางร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอท่ายางสถานีพัฒนาที่ดินเพชรบุรีนะ
เพชรบุรีดิเพชรบุรี พีบุเรศเพชรบุรี
ใช่จัดงานโครงการรณรงค์งดเผาตอซัง
ครับ
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปรับปรุงคุณภาพแล้วก็ลดภาวะ
อ่า ครับ
โลกร้อนด้วยนะครับ
นี่ดีครับดี
รวมทั้งให้เกษตรกรเห็นความสำคัญของเกษตรอินทรีย์เป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
อ่า
ที่ศาลาแดงครับหมู่ที่แปดตำบลท่าคอยอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี
เออ
นายมนเทียนทองนิดผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีได้เป็นประธานในพิธีครับเปิดงานโครงการรณรงค์งดเผาตอซังลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตปรับปรุงคุณภาพและลดภาวะโลกร้อน
นี่ นี่
ซึ่งอำเภอท่ายางร่วมกับสำนักงานเกษตรอำเภอท่ายางสถานีพัฒนาที่ดิน
อืม
เพชรบุรีจัดขึ้นนะเพื่อสนองนโยบายยุทธศาสตร์
นี่ เพชรบุรีเขามีประเพณีอะไรวัวได้วัวใช่ไหมวัวแข่งวัวเกวียนนะ
ใช่ใช่ วัวเทียมเกวียน
อ่าแข่งกันด้วยมีวิ่งแข่ง
อ่านี่เขาสนองนโยบายยุทธศาสตร์การไข การแก้ไขปัญหาไฟป่าแล้วก็หมอกควัน
อ่า ครับ
ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เออ
รวมทั้งให้เกษตรกรเห็นความสำคัญของเกษตรอินทรีย์ซึ่งเป็นระบบผลิตพืชอินทรีย์ที่สามารถกักเก็บคาร์บอนในรูปของอินทรีย์วัตถุโดยการใช้ปุ๋ยพืชสดปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกพืชคลุมดินแล้วก็การไถกลบตอซังเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับ
อืม เออ
ซึ่งการใช้ปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักตอซังก่อนการไถกลบเนี่ยเขาบอกว่าทำให้ตอซังนะย่อยสลายได้ง่าย
อ่า
แล้วก็ลดการปล่อยก๊าซมีเทนจากนาข้าวได้ด้วย
ครับ
ทั้งยังเป็นการลดสาเหตุของภาวะโลกร้อนจากการเผาตอ นะรวมทั้งยังช่วยให้เกษตรกรเนี่ยประหยัดรายจ่ายจากการซื้อปุ๋ยเคมีมาใช้ ทำให้ได้ผลผลิตสูงแล้วก็มีคุณภาพดีเป็นการเพิ่มรายได้ลดรายจ่ายให้เกษตรกรด้วย
อ่านี่นะฮะ
นี่
โอ้นี่ที่ที่เพชรบุรียังอนุรักษ์วิธีแข่งวัวเทียมเกวียนใช่ไหมที่วิ่งเขาเรียกวิ่งเลย
ใช่
วิ่งเกวียนหรือวิ่งอะไรเนี่ยผมจำเคยไปร่วมงานเมื่อหลายปีแล้วผมเคยไปร่วมงาน
เออ แต่ไม่ใช่วิ่งควายนะ
เออไม่ใช่ไปเกวียนเอาตั้งขี่มันตั้งเกวียนเลย
เออ เป็นเกวียนนี่แหละใช่ทั้งเกวียนนี่แหละ
บางทีเกวียนพาไปนู่นโอ้มันเลย
วัวสองตัวเทียมเกวียน
อ่ะใช่
อีกตัวนึงหลุดเหลืออยู่ตัวเดียว
มันก็วิ่งไป
มันก็ยังไปอยู่อย่างนั้นแหละ
เออแต่เป็นประเพณีที่สนุกนะฮะ
นะ ใช่ครับ
อ่า
อ่ะ
อ้าวนี่ก็เป็นเรื่องราวของข่าวเกษตรกรข่าวพื้นบ้านที่นำมาอัปเดตให้ท่านได้ทราบในช่วงสภาพื้นบ้านนี่นะครับ
อ๋อเขาบอกว่านะโอเลี้ยงร้องเพลงก็เพราะค่ะจากสาวเหนือ
อ่า อ่า ขอบคุณนะเจ้าสาวเหนือและจังหวัดอีหยังละเจ้าครับอ่าเพราะอีหยังถึงห้องละเจ้าเออ
อ้าว เออนะครับ อ่า
อ่าช่วงสภาหน้าหนึ่งก็ชอบนะขอบคุณนะ
ครับขอบคุณ
ที่ได้เอส เอ็ม เอส มานะสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อืม ครับยังไงโทรมาคุยก็ได้นะ
นี่เอากันง่ายๆเลย โทรมาคุยก็ได้มันมีเรื่องมีราวอะไรปัญหาอะไร
เออ ศูนย์ สองเก้า
อ่า
สาม สี่ เก้า สอง ห้า แปดถึงเก้านะครับโทรมาได้นะครับยกเว้นเรื่องเงิน
ครับ อ่า เรื่องเงินไม่ได้ตัวใครตัวมันนะช่วงนี้ตัวใครตัวมันนะเขาบอกรายการนี้มีทั้งสาระและความบันเทิง
ครับ เออ ครับ
ครบทุกรูปแบบจริงๆครับเพราะมีทั้งข่าวสารทั่วไปอ่า
สนุกสนานด้วยนะครับก็ดูกันไปนะ
และเกร็ดความรู้ ครับผมอ่า
เออนี่ก็ใกล้ตรุษจีนแล้วนะครับถ้าใครจะฝากอั่งเปามาให้นะโอเลี้ยงก็เชิญ
ถูกจริงแล้วก็ อ่า อ่าใบอ่างเปาเขาเรียกว่าแตะเอียด้วย
อ๋อ อ่าเซ็งลี่ตัวทาง
อ่าตัวทางตัวทางนะ
อ่า
อูทางนี่คืออะไรอูทางได้ไหม
อะ อ่ะอูถังไม่ได้
อูทางก็เหมือนกันเหรอ
อูถังมันก็แค่มีใช่ไหมแต่ไอ้นี่ตัวถังมันเยอะไงเออมันเยอะไง
เหรอ ตัวถังนี่รวยเลย ตัวถังตัวถังโอ
มีเยอะๆไงเออ้ตัวตัวก็คือ
เออ
รวยๆอ่ะนะ
อ่าสิ่งเจียนไว้อีกสิ่งนี้ออกใช่นะ
เออ อั่งเปาตัวตัวไก่
อ่า
อั่งเปาซองใหญ่ๆ
เหรอตัวตัวใกล้อ่ะบ่มีไกลอ่ะ
เออ อ่ะบอกไม่ไกลไม่ดี
อ่าไม่ได้เลยเลยอ่ะว้า
ไม่ได้แล้ว ครับเอาละครับเดี๋ยวไปเจอกันในสภารับเรื่องครับพักกันครู่เดียวลานะโอเลี้ยงเลยครับสวัสดีครับ
ครับ เดี๋ยวผมไปก่อนนะสวัสดีครับสวัสดีครับ